สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มันมีชื่อว่า เล่นเกม สอง สาม สี่ คนนะครับนะ คือเกมนี้มันเล่นได้ประมาณ สี่ คน แต่ว่าผมมาเล่นคนเดียว เกมมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนะ ไป อันนี้คือเกมที่หนึ่งเกมเอ่อรถถังนะครับ เกมแรก มันอยู่อันแรกเลยก็เลยเล่นก่อน ก็ต้องกำจัดสีที่เหลือ เอาสีเหลืองก่อน มันหันยากนะครับทุกคน อย่าบอกนะว่าเล่นไม่เป็นไม่ใช่นะ เกมนี้มันหมุนเองเฮ้ยยิงยิง ปุ้ม ไม่โดนอีกปึ้ม ปัง เออ ก็จะได้ มันจะหมุนให้เองนะครับ เรามีหน้าที่กดค้าง ยิงยิง ไปหนึ่ง เหลือสีเขียว สีสุดท้าย มันจะยากเพราะด่านนี่แหละ ด่านมันลก ยิงตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ปะ เขตอันนี้บัง สีเขียว เหลือสีเดียว เหลือสีเดียว อ้อมก่อน อ้อมก่อน เดี๋ยวมันยิง มันเก่งเกิน ยิงตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้วะ ล็อกอันนี้สีเขียวมันกั้นไว้อยู่ ต้องลงล่าง อ่า มีที่กำบังด้วย ยิง ยิง ไปเกมที่สองต่อกันครับ อันนี้เกม เอ่อ ลูกตีนหรือมือแมว ใช่ไหม จับปลานะครับ ได้หนึ่ง ปึ๊ด ไม่ทัน มีสอง อีกหนึ่งวู้ระเบิด เอาใหม่ เอาใหม่ อึ๊บ ชนะ อันนี้น่าจะเป็นเกมซูโม่มั้งนะครับ จำไม่ได้ เคยเล่นอยู่นะ แต่เล่นมานานละ วู้ ดัน ดัน ทางเราสีแดงนะครับ ดัน นี่ มันจะจบสามเกมไหมเนี่ย ดัน เออ เกือบ เกือบ เกือบตก เกือบตก ดัน ดัน อ่า ชนะครับ อันนี้เกมรถนะครับ เกมรถที่มันต้องกดรัวๆ มา เริ่ม เริ่ม อย่างรัวเลย อย่างรัวเลยตอนนี้ เริ่ม เริ่ม เออ ชนะเข้าเส้นชัยไปก่อนเพื่อน อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะเป็นเกมเตะฟุตบอลนะครับ เราสีแดงเหมือนเดิมนะครับ เตะ เตะ มัน เอ่อ หันทิศ ทิศทางได้ยากมาก เฮ้ย มันจะเข้าโกตัวเองเว้ย เฮ้ย สีน้ำเงินมันเตะเข้าโกตัวเองว่ะ อย่างนี้ก็ดีสิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 มันเตะมา เตะมา เตะ เราพร้อมส่ง เอา มันเตะนี้ทำไมล่ะ เราพยายามจะให้มันเตะเข้าโกตัวเองนะครับ มันจะเตะเข้าโกตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยากจังวะ เดินเนี่ยยาก ไปแล้วเข้า เฮ้ย สีน้ำเงินมันดันเข้าโกตัวเอง เวลีกูดมาก เฮ้ย ดัน มันดันขึ้นไปข้างบนทำไมวะ เฮ้ย มันจะเข้าโกผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเริ่ม ไปเป็นมือโกไว้ก่อนแล้วมันเตะ อ๋อ มันเตะไปหา ทำไมมันเตะไปทางตัวเองวะ อย่างนี้ก็ดีนะครับ สามเกมแล้วจบยัง เอายัง เตะ อันนี้มันหลบข้างให้ โคตรดีอ่ะ มา มา เฮ้ย เกือบ ดัน อ๋อ มันมีเวลาจำกัดด้วย ประมาณยี่สิบเจ็ดวิ เฮ้ย เฮ้ย มันเตะออก เข้า เดี๋ยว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 มันจะเข้าโกผม ดันกลับมาคืนไป เข้า เออ มันจะไปซ้ำด้วย เวลาเหลือสามสองหนึ่งแล้ว จะหมดแล้ว ผมเป็นฝ่ายชนะครับ ผมได้หกนะครับ ศัตรูได้ศูนย์ นะฮะ อันนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้อ่ะ นึกว่าเข็ม อ๋อ เกมตีนี่ ตีไม่ให้ลูกเข้าไอ้อันนี้ อ่า ได้แต้มมาฟรีๆหนึ่ง ได้แต้มมาฟรีๆ เฮ้ย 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 มันเข้าไปแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วครับ ฝั่งไหน ฝั่งผมก็ดีดิ เฮ้ย ลูกนี้มันเด้งกลับมาคืนด้วย ได้มาสองแต้ม อีกแต้มเดียว ตี เอ้ย จบอย่างง่ายเลยทุกคน อันนี้เกมแมวอยู่บนยานอวกาศ อ๋อ กดแตะรัวๆนั่นเอง มันจะให้ไปโดนท่อ อย่างนี้ก็ชิวๆครับ เร่งง่ายๆ เออ ชิวๆ แล้วเส้นชัยมันจะนานจังวะ ก็ชิวๆครับ เอา เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ไม่ ไม่ได้พูดอะไรนะครับ อันนี้จะเข้าเส้นชัยของจริงละ ไม่รู้ว่ามันจะจริงไหม เส้นชัยมันก็อยู่ไกลเกิน เออ ไปได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าเกิดหัวมันชนดินอยู่ข้างบนน่ะ มันจะหล่นลงมาเร็วมากนะครับ ก็พยายามนะฮะ เออ เส้นชัยอยู่ไหนเนี่ย วิ่งมานานแล้วเนี่ย เส้นชัยหาย อ๋อ นี่นี่นี่ เข้าเส้นชัยผ่านไปเกมต่อไปเลย อันนี้น่าจะเป็นเกมรถ ใช่ไหม เกมรถแข่ง เกมรถแข่งอ่างไป ไปเอาคันเหลืองมันหมุนยังไงวะ เอามันหมุนคือมันจะช้าเหรอ ไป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  ไป คือมันต้องกดแล้วมันก็ต้องปล่อยด้วยไม่งั้นรถจะหมุน นะครับ วิ่งไป ผมว่าผมแพ้แน่นอนชัวร์ แพ้แน่นอน เอ้ยย้ายเกมไหม ขอเล่นอีกสักตา มา สีน้ำเงินมันโกงจังว่าดูมันไปอย่างเร็วเลยเนี่ย เส้นมันอยู่ข้างล่างมันก็เลยเร็วนะครับ โอ้ผมรถผมหมุนอย่างเดียวเลยว่ะ ก็เส้นชัยแล้วสองรอบ ไปน้ำเงินโคตรโกงอ่ะดูดิ วิ่งไป อย่าหมุนนะเว้ยรถโอ้ยหมุนแพ้ครับ ย้ายเกมเหอะเล่นไม่เป็นว่ะอันนี้น่าจะเป็นเกมทหารหรืออะไรไม่รู้ถือปืนด้วย คือ หรือว่าไปยิงกลมๆเหมือนรูปทรงเหมือนไข่ดาวใช่ไหม เป้านั่นแหละ ยิง <laughs> ไม่ยิงไม่โดนจริงดิผมเนี่ยใกล้ๆนะเนี่ย ยิง ปึ๊บเออ นึกว่าจะยิงไม่โดน มาเอาอันตัวกลางก่อน ยิง ไปข้างล่างก่อนเลย ยิง ยิงไม่โดน ยิงเออ อีกสองอันสุดท้าย ยิงนึกว่ายิงไม่โดน อันสุดท้ายแล้วครับ ยิงไม่โดนอีกยิง ขอไปใกล้ๆเลยดีกว่าเออ ชนะครับ เกมต่อไปเลยอันนี้เกมอะไรไม่รู้ครับมีสามตานะครับ เอเลี่ยนหรือ ตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาในรอบนี้ เฮ้ยรอดรอดรอดเอ้ยรอด อ่ารอด บอกเลยว่ารอดไฟมา ตายอีกแล้วเอาใหม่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  รอบนี้เอาใหม่ครับ ไป ผมว่าผมดวงไม่ดีแล้วแหละโดนกินง่ายเหลือเกินมารอบสุดท้ายละ รอบสุดท้ายละถ้าเล่นไม่ผ่านก็เปลี่ยนเกม รอดอยู่มั้งรอดอยู่มั้งนี่รอดอยู่มั้งหนึ่งหนึ่งกันแล้ว รอดอยู่มั้ง รอดอยู่มั้ง เอ้ยผ่านครับผม โอเค ไปเกมต่อไปเลยครับผม อันนี้น่าจะเป็นเกมนก นก นกพิราบ pigeon มายิงหนังสติ๊ก ความแม่นผมไม่อยากโชว์ความแม่น ยิงในหนึ่งแล้วครับ ความแม่นนะครับ คนยิงแม่นนะครับ ยิง เอาใหม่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  อีกสองลูกสุดท้าย ต้องได้แล้วเว้ย ยิงปุ๊บ ได้มาแล้วสองแต้ม เหลือสองลูกสุดท้ายครับ ผมยิงแม่นอยู่แล้วครับ ครั้งนี้ต้องได้แน่นอนครับ ยิง รอนมาก่อน ปุ๊บ อีกเกมเดียว อีกเกมเดียว อ่ะ เกมเดียว พิกเกียนมันขึ้นมาบอกแล้ว ยิงปุ๊บ ได้สี่แต้มครับ โอ้โห ชนะไหมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ